สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel สบายดีเด้อยินดีต้อนรับน้องทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็อยู่ซำเหนือแล้วเด้อทุกคนก็อยู่ซำเหนือมาได้สี่ห้ามื้อแล้วเนาะทุกคนเนาะห้ามื้อกับมื้อนี้ ก็คือ น้องตุ๊กไปเรียนมาน้องตุ๊กก็ได้ใบยั่งยืนมาเนาะทุกคนนี้ เป็นใบยั่งยืนหรือใบที่สามารถประกอบให้อ่า ประกอบใบทะเบียน ใบทะเบียนวิสาหกิจที่สามารถเฮ็ดธุรกิจได้เนาะทุกคนเนาะเป็นวิชาชีพโดยตรงเป็นสายงานสายอาชีพที่แบบว่าเกี่ยวกับทางด้านแฟชั่นเนาะทุกคนเนาะหรือว่าสร้างสร้างออกแบบเครื่องนุ่งห่มแบบของผู้หญิงโดยเฉพาะเนาะทุกคนใบยั่งยืนนี่ก็จะออกให้โดยสภาการค้า และอุตสาหกรรม แห่งชาติลาวเนาะทุกคนเนาะสามารถเอาใบประกาศตรงนี้นะไป ประกอบ เปิดร้านหรือว่าแล่นเอกสารเฮ็ดธุรกิจได้เนาะทุกคน ก็ จะเป็นเอกสารหนึ่งใบที่สามารถประกอบธุรกิจได้เช่นการเปิดร้านหรือว่าหาเราเปิดร้านแล้วเรามีใบทะเบียนวิสาหกิจแล้วก็สามารถแบบขยายสาขาได้อีกโดยที่ใช้ใบนี้เป็นหลักเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเรื่องความเป็นจริงของเราก็คือเดี๋ยวนี้เรายังบ่มี เงินลงทุนเนาะหาหุ้นส่วนอยู่เด้อทุกคนเด้อถ้าผู้ใดแบบต้องการอยากเฮ็ดธุรกิจอยากหุ้นส่วนกับน้องตุ๊กก็ สามารถหุ้นส่วนได้เด้อทุกคนเด้อ ก็คือน้องตุ๊กก็เรียน ระยะสี่เดือนเนาะเป็นการฝึกอบรมจากศูนย์พัฒนาฝีมือแห่งอ่าพัฒนา ฝีมือตัดหยิบเนาะทุกคนเนาะเพิ่นจะเอิ้นว่าสมาคมอุตสาหกรรมตัดหยิบลาวและศูนย์พัฒนาฝีมือ ตัดหยิบนั่นเองเนาะโดยวิชาชีพวิชาชีพสร้าง อ่าสร้างแบบเครื่องนุ่งห่มเนาะทุกคนเนาะระยะสี่เดือนนั่นเองเนาะทุกคนก็คือเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็จบมาแล้วและแต่ว่าน้องตุ๊กยังบ่ได้ลงคลิปตอนรับใบประกาศให้เบิ่งเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กก็กำลังรอท่าไว้นี่อยู่เองเนาะทุกคนช่วงระยะที่น้องตุ๊กรอท่าใบประกาศนี่น้องตุ๊กก็ได้ อ่าลองไปสมัครเวียกสมัครงานอยู่ในเมืองหลวงหรือว่าอยู่ในนครหลวงเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กเอกสารบ่ครบดอกบางบ่อนเพิ่นก็รับบางบ่อนเพิ่นก็บ่รับเนาะทุกคนเนาะ ก็ น้องตุ๊กก็ได้หลายหลายอย่างจากการไป สมัครเวียกครั้งนั้นเนาะทุกคนเนาะเป็นการสมัครเวียกโดยที่ตัวเองบ่พร้อมหยังสักอย่างเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กหั้นคิดว่าน้องตุ๊กจะไป เรียนตัดหยิบแล้วน้องตุ๊กจะกลับมาบ้านเนาะทุกคนก็เลยบ่ได้เตรียมเอกสารบ่ได้เตรียมอิหยังเมือเลยก็ เมื่อเลยเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็ไปลองสมัครเบิ่งว่าเพิ่นรับบ่ อ่าประสบการณ์ในการไปลองเวียกการหาเวียกมันยากแนวเด้อน้องตุ๊กก็ได้ไปลองมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ นับจากนี้ไปน้องตุ๊กก็สิลงมือลงแรงก็มาเฮ็ดสองอย่างนี่เนาะทุกคนก็คือ YouTube กับเรื่องตัดหยิบนี่เนาะทุกคนเนาะก็จะฝึกฝีมือของตัวเองไปเรื่อยๆ ก็เฮาเรียนมาแล้วแต่ว่าเฮาบ่สนใจมันก็อาจจะลืมเนาะทุกคนเนาะเฮาก็ต้องพัฒนาฝีมือตัวเองถึงว่าน้องตุ๊กอาจจะยังบ่มีเครื่องครบน้องตุ๊กก็สิแต้มแบบแต้มแพทเทิร์นแล้วก็แต้มให้มันของมือของตีนไปเนาะทุกคนเนาะถึงว่าเฮายัง อ่าจักรหยิบของน้องตุ๊กก็มีเนาะทุกคนเนาะแต่เป็นจักรหยิบที่จักรหยิบน้อยหั้นนะที่ เอฟ ซี ซื้อให้ตอนนั้นเนาะทุกคนก็จะเอาอันนั้นมาเฮียนหยิบเฮียนตัดก่อนแต่ว่าหาว่ามีลูกค้ามาตัดหันคือเครื่องน้องตุ๊กยังบ่ครบเนาะน้องตุ๊กอาจจะยังบ่ได้ตัดให้ลูกค้าเนาะน้องตุ๊กอาจจะฝึกมือของตัวเองก่อนฝึกความชำนาญให้ตัวเองแล้วมีคนอาอาจจะอ๋อปล่อยคลิปนี้ไปก็อาจจะมีคนถามว่าอ้าวน้องตุ๊กคือบ่ซอกหาเฮ็ดอยู่เวียงจันทน์ก่อนคือน้องตุ๊ก ไปเรียนนั่นนะไปเรียนหลายๆอย่างแล้วทุกคนเนาะไปเรียนอยู่เวียงจันทน์หลายๆอย่างแล้วก็มันซื้อเครื่องซื้ออุปกรณ์หลายอย่างมันก็เลยเฮ็ดให้ความพร้อมของตุ๊กหั้นน่ะยังบ่พร้อมเนาะทุกคนเนาะเพราะมันต้อง ซื้ออุปกรณ์ไปเบิดละเดะ ซื้ออุปกรณ์ไปเบิดละมันก็เลยต้อง สอบความพร้อมมือเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็เลยกลับตัดสินใจกลับมาก่อนแล้วเราความพร้อมของเราอีกเล็กน้อยแล้วเราค่อยไปสู้มือเนาะทุกคนเนาะอืม เดี๋ยวก็ค่อยฝึกไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย นี่แหละทุกคนเออเหตุผลที่กลับมาเด้อแล้วก็เหตุผลที่ไปสมัครเวียกนั่นก็คือ อยากลองอยากหาประสบการณ์ว่าไปสมัครเวียกเป็นแนวใดมันยากบ่เนาะทุกคนเนาะ ค่ะว่าบางบ่อนนี่เพิ่นเห็นความตั้งใจเราเพิ่นก็ อ่าเปิดโอกาสให้เราไปเนาะทุกคนเนาะ แต่ถ้าบางบ่อนนี่คือเอกสารบ่ครบเพิ่นก็ บ่บ่สัมภาษณ์ให้เลยเนาะทุกคนก็สุดแล้วหนึ่งเวียกที่เราเฮ็ดก็ต้องมีความอดทนมีความตั้งใจ ที่จะเฮ็ดก็ได้มาสองสามอย่างแต่ในมื้อนั้นที่น้องตุ๊กไปรับใบประกาศหั้นน้องตุ๊กก็ได้ มี การไปกินข้าวกับอ้ายกับเอื้อยที่แบบว่าได้บรรยากาศอบอุ่นจากคนที่ได้เรียนนำกันแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่เรียนนำกันได้พบเจอกันทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศแบบนั้นไปกับน้องตุ๊กเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งคลิปกันเลยว่าในมื้อที่น้องตุ๊กรับใบประกาศมื้อที่ประสบผลสำเร็จก็ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นที่แบบว่าคนรู้จักฮักแพงกันมาหาเนาะทุกคนแต่ ນ້ອງຕຸກກໍບໍ່ໄດ້ບອກໝູ່ເນາະ ແຕ່ເປັນການເຈີກັນຄັ້ງແລກ ເປັນໝູ່ຫຼາຍໆຄົນທີ່ແບບເຈີກັນໃນຊ່ວງໄລຍະ สี่ เดือนที่น้องຕຸກໄປຮຽນນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ ເພິ່ນກໍມາຫາແລ້ວກໍມາຮູ້ຈັກກັນ ກໍຄືກໍເຖິງຂັ້ນແບບວ່າຮຽນນຳກັນຫັ້ນກໍສະໜິດກັນຫຼາຍໆຄົນແຫຼະທຸກຄົນ ກໍອົບອຸ່ນດີ ກໍທັງອາຈານທັງນັກຮຽນອີຫຍັງກໍແບບພາກັນໄປກິນເຂົ້າມ່ວນຊື່ນກັນນິດໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ສຳຜັດບັນຍາກາດນີ້ໄປກັບນ້ອງຕຸກເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີຍວ່າຈະໄດ້ເອົາຄລິບນີ້ມາລົງຊ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າກໍເປັນບັນຍາກາດທີ່ອ່າເປັນຄວາມຊົງຈຳ ເປັນຄວາມຄວາມຊົງຈຳດີໆທີ່ແບບວ່າເຮົາຄິດຮອດຄິດເຖິງກັນເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່ານີ້ກໍເປັນອີກໃບໜຶ່ງທີ່ແບບວ່ານ້ອງຕຸກໄດ້ມາດ້ວຍເອີ ໜຶ່ງກໍຄວາມຕັ້ງໃຈທີ່ຢາກໄປຮຽນ ສອງມາກໍມີຄົນສະໜັບສະໜູນເນາະ ກໍຖ້າບໍ່ມີຄົນສະໜັບສະໜູນນ້ອງຕຸກກໍອາດຈະໄປບໍ່ໄດ້ ແຕ່ນີ້ກໍຕ້ອງຂອບໃຈຫຼາຍໆທັງຄົນສະໜັບສະໜູນອ່າທີ່ແບບຢູ່ໃນເບື້ອງຫຼັງແລະກໍຢູ່ໃນເບື້ອງໜ້າເນາະທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອຕະຫຼອດມາເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ໃນຄລິບນີ້ນ້ອງຕຸກກໍຈະພະຍາຍາມເຮັດອ່າແບບສ້າງແບບໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ แทกไม้พุดเดี๋ยวจะจะมีคลิปต่อไปจะไปแทกไม้พุดละสิมาแต้มแบบอ่าสร้างแพทเทิร์นเสื้อออกมาแล้วก็ถึงมาเฮายังเครื่องบ่ครบเฮาก็เรียนแต้มไปเรื่อยๆทวนทบทวนบทเรียนเนาะให้มันได้ให้มันได้แล้วก็คล่องแคล่วเนาะทุกคน เออซึ่งนี่เฮาไปเบิ่งคลิปกันเลยเนาะทุกคนจะม่วนจะซื่นส่ำเด้อหั่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือเด้อบ๊ายบายไปละ
ทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึงเนาะที่แบบว่าน้องตุ๊ก ประสบผลสำเร็จเนาะทุกคนเนาะก็คือการเรียนตัดหยิบของน้องตุ๊กก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว คือมื้อนี้เป็นมื้อที่รับใบประกาศนั่นเองเนาะทุกคน แต่ว่าใบประกาศตัวจริงอาจจะได้วันที่ยี่สิบสี่เนาะซึ่งมื้อนี้เป็นพิธีรับซื่อ แต่ว่าก็บ่ได้พิธีใหญ่หลวงอิหยังดอกก็มีแต่อาจารย์และก็มีนักเรียนเนาะทุกคน ก็เป็นแบบเออก็เฮาอยู่นำกันทุกมื้อแหละแบบอบอุ่นอบอุ่นเนาะทุกคน แล้วก็กินข้าวสามัคคีกันหน่อยนึงอ่าก่อนที่น้องตุ๊กจะมาเรียนได้ก็มีทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็มีหลายๆคนที่สนับสนุนน้องตุ๊กในการมาเรียนนี่เนาะทุกคนเนาะถึงว่าบางท่านอาจจะบ่ออกอ่าสื่อในคลิปบางท่านก็อาจจะสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เป็นทุกอย่างให้น้องตุ๊กเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็ได้เรียนมาน้องตุ๊กก็ฮู้แล้ว แล้วก็ชุดที่น้องตุ๊กใส่เนี่ยก็เป็นชุดที่ฝีมือของน้องตุ๊กตัดเองเนาะทุกคน เดี๋ยวไปหาโรงเรียนเราจะให้หมู่ถ่ายหมดโตให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่มีตากล้องเนาะจับจับเองถ่ายเองนั่นเองเนาะทุกคนก็ที่เหลือก็จะไปฝึกฝนเรียนจากโรงเรียนแล้วที่เหลือเราก็ไปฝึกฝนเอาเองเพิ่มความชำนาญด้วยตัวเอ ເນາະທຸກຄົນ ກະຕໍ່ໄປນີ້ກໍເຫຼືອແຕ່ຊິຍື່ນໄປລົງເທເນັດບໍ່ <laughs> ກະຫຼັກໆກໍຢາກໄປຢູ່ບ້ານ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າດີໄດ້ ກໍຮຽນກໍສະບາຍກັນ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າເປັນໄປໄດ້ จะเฮ็ดอยู่โรงเรียนก็ได้ ศึกษากันดีเนาะทุกคน ลูกค้าเขาก็เป็นหลายทาง แต่ว่าถ้าอยู่เมืองหลวงก็ อาจจะมีลูกค้าหลาย แต่คู่แข่งมันก็หลาย ถ้าอยู่ไสก็คือกันแหละทุกคน เวียงจันทน์ก็ได้ แต่ แต่ว่า แต่ว่า กับบ้าน กับบ้าน พ่อเออพ่อกับแม่หายเหงา พอมีลูกสาวไปป่วนทุกคน ส่วน นี่เดี๋ยวเราไป อ่าขอโรงเรียนไปหาน้องตุ๊กจะ แต่งตัวไปโรงเรียนเนาะ แต่ว่าน้องตุ๊กงามที่หนึ่งหรอก เขาข้าวแล้ว เพื่อพูดดีเลยเขาหยอกแม่จะได้ จะประมาณนั้นเหรอไปปากกันคิดเดินเจอประมาณ โอ้ยงามแล้ว นะ อันนี้แบบผู้สาว ฝากทุกคนคอมเมนต์เลยกันว่าใครงามก่อนเนาะหน้าตาถ่ายน้อย ไปไปไป
ทุกคนมาหอโรงเรียนเลยเด้อ ชูสองนิ้วหน่อยอันนี้สาวยังก็ บอกไม่ได้ซูม สาวบริคำไซนี่สวยนี่คนสวยของเรา น้ำทิพย์หันหน้ามาดูดูหันหน้ามาดูดู มายืนโซดิดูสุดนะ เออมายืนโซดิดูสุดสวยเลยเฮ้ย มานี่มันโซดี ว้าว สวยมากแต่ว่าเกิบเธอทำไมน่ารักจังเลย เออเอามาใส่ดู จะไหนกันอ่ะอืม ทุกคนมีแต่คนงามๆเนาะ สวยมาก สวย นัก สาวเท่นักบริหาร นักธุรกิจ ซี อี โอ เลย ซี อี โอ ใหญ่ อืมสาวสวย นั่นก็คืออาจารย์ของเราเด้อทุกคน เสื้อสีบัว
สีแดงสีม่วงตัดกันเลยยังไง
อืม
ถ้าสีขึ้นมันไปกับสีแจ่มเลย เราจะไปส่งสีเข้ามา
แม่เรา
แม่นี่ว่าจะปล่อยลงนะจะปล่อยสื่ออาจารย์เราปล่อยลงนะ
ແຕ່ຄົນງາມໆເວີຍ ອັນນີ້ຄືໝູ່ຄູ່ທີ່ແບບຮຽນນຳກັນເນາະທຸກຄົນຮຽນຕັດຫຍິບນຳກັນ ແລ້ວກໍພາກັນຕັດຊຸດລາຕີມາໃສ່ດ້ວຍກັນสาวเคนเคนดี้สาวคนนี้ก็สวยก็งามแต่คนงามมาอีกแล้วหนึ่งคน อันนี้สาวปากกระดิ่งอันนี้สาวบริคำไซส่วนอาจารย์กับไทยปากกระดิ่งอาจารย์กับคนงามเลยทุกคน อันนี้สาวอุดมไซสาวสาวสาวยังก่อนนั่นนะนั่งเมยผู้เดียวนะสวรรณเขตกำลังไหลเลย